วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ในการทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทย โดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงงานด้านการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทย ทรงเป็นแบบอย่างในการธำรงรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ อีกทั้งทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ในด้านต่างๆ เพื่อทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมอมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระปรีชาสามารถด้านศิลปะวัฒนธรรมหลายสาขา อาทิ วรรณศิลป์ สังคีตศิลป์ และวิจิตรศิลป์ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวไทยและชาวต่างชาติ จึงทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า เอกอัครราชูปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย และวิศิษฏศิลปิน ซึ่งมีความหมายว่าพระผู้มีพระอัจฉริยภาพ และทรงพระปรีชาสามารถในศิลปะหลายสาขา ทรงเป็นปราชญ์ที่มีความรอบรู้ด้านวัฒนธรรมอย่างแท้จริง นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ สอง เมษายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยด้วย ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องใหญ่ ประกอบการแสดงรำถวายพระพร แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิศิษฏศิลปิน โดยวงสำนักการสังคีตกรมศิลปากร และวงศิษย์พระประณีตวรทรัพย์ เขียนวรวาทิน เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสอง นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายยูริ ยาวียาโฮ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์ เวลา สิบเก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม พลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์ ซึ่งถึงชีพิตักษัยเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยทรงชราภาพ สิริพระชนษา เก้าสิบสี่ ปี พลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ ประสูติแด่หม่อมเร่สวัสดิวัฒน์ณอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล และแพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ทรงเข้ารับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า โดยทรงเป็นนายแพทย์ศัลยกรรม โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพ กรมแพทย์ทหารเรือ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า และนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษ ต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษ และทรงเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการ กรมทหารราบที่สามรักษาพระองค์ กองนาวิกโยธิน โดยบัญชาการนาวิกโยธิน พลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์ทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยา สกุลเดิมวีรบุตร มีบุตรธิดารวมสองคน